หายไปนาน ยี่สิบ ชั่วโมงใน Fisch ผมกลับมากับผมควบ สอง อัปเดตจากอัปเดตเก่ามาอัปเดตใหม่ไอ้ว่าผมรวมไปในคลิปเดียวเลยก็แล้วกัน ช่วงเล่นเกมมันไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นนะนะไอ้ว่าผมขอคนละหนึ่งไลค์ก็แล้วกัน แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใหญ่ใจดี LAWA BUX พีวิกเบิมที่รับเติม Robux กด game pass แบบต่างๆในราคาโคตรถูกใช่ถ้าคุณต้องการกด game pass นึกถึง LAWA BUX สิครับ แล้วก็นึกถึงผมด้วย ที่ก็ไม่รู้จะนึกถึงผมไปทำไมก็ตามไอ้ว่าไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ไปเปิดคลิปมาหลังจาก map Fisch ที่ไม่ให้เล่นมานานไหนนะมาดูกันหน่อยซิว่าหนูนี่มาทำอะไรเนี่ยดูเหมือนน้องเขาจะมาแจกของขวัญรายวันอะไรเทื่องนั้นครับ ซึ่งในนั้นมีของดีๆเพียบเลยอ้าวแต่ผมพลาดไปแล้วหลายวันน่ะชิแล้วรับย้อนหลังไม่ได้ด้วยไง เดี๋ยวไว้วันนานๆผมกลับมารับใหม่ก็แล้วกัน ซึ่งถ้าอยากยับร้อนหลังเราสามารถเสียตังค์เพื่อซื้อได้ด้วย ผมก็เลยถามไปว่ามีวันเก่าๆขายบ้างไหมมันบอกว่าไม่มีชิมาดู skin เบ็ดกันหน่อยหลังจากไม่อะไรมานานอู้ skin รอบนี้เดี๋ยวนี้ก็เท่จังเลยเฮ้ยแล้วต่อมาผมก็เจอไอ้หนูแต่งตัวดีนี่กำลังนั่งทำท่าจำเบ้าอยู่ ผมเลยเข้าไปทักทายตามภาษาคนอัธยาศัยดี ถามว่ามาทำมะเขืออะไรตรงนี้คือจริงไอ้หนูนี่มันคือ เอ็น พี ซี ที่มาในวันขอบคุณพระเจ้าครับ ซึ่งคลิปนี้ลงไปอีเวนต์นี้มันหมดแล้วล่ะถ้าไม่ต้องห่วงไปถ้าใครพลาดไปมาดูคลิปผมได้ครับ คุณจะได้รู้ความลำบากของไออีเวนต์เวนนี่ขั้นตอนแรกไอ้หนูนี่มันให้ผมไปหาของให้มัน ผมก็งงว่าจะไปหาตรงไหนแต่มองไปมองมาผมไปเห็นเกาะใหม่ มันชื่อว่าเกาะเมเปิลผมจึงรีบขับเรือไปทันที ภายในเกาะนั้นมี เอ็น พี ซี ต่างๆนานามากมายยืนอยู่เพียบเอาซะผมงงเลยผมต้องเล่า quest ที่ไหนกับใครวะ แต่เท่าที่ผมดูคลิปฝรั่งมาเป็นอย่างดี คือฝรั่งเขาแนะนำให้เราตกไก่ให้ได้ก่อนเพราะว่า quest ที่ไอ้พวกนี้ใช่ทำมันต้องไล่ตกไก่ในเกาะนี้ให้ได้ครบทุกตัวครับเพราะใช้เวลาอยู่นานมันก็ไม่ได้ไก่ง่ายๆจนกระทั่งในที่สุดผมก็ได้ไก่มาตัวหนึ่งไรนะไก่เนี่ยนะตอนแรกผมก็นึกว่าไม่ใช่ไก่จริงๆผมนึกเป็นปลาไก่อะไรเทือกนั้น ที่ได้ได้แม่มไก่จริงๆครับขายแม่งไก่โพไซดอนด้วย เออเคอเทจริงๆถ้า quest นี้มันมีเรือให้ผมด้วยน่าจะดีนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่มันอาจจะมีเรือไก่ให้ผมก็ได้ถัดกันมาในเมฆไกลสายตาของผมชำเลืองไปเห็นกล่องวางขายอยู่ ผมไม่ชักช้าเลยรอด้วยความอุดหนุนการค้าแบบพื้นบ้านก็เลยจัดมาหลายกล่องทันทีมันก็คือกล่องเหยื่อนั่นแหละครับดูเหมือนจะเป็นเหยื่อใหม่เฉพาะอีเวนต์นี้ผมลองเอามาตกดูมันก็ไม่ได้ไก่ง่ายขึ้นเลยจนผมเริ่มสงสัยว่าดีซีผมตกอยู่มันได้ไก่จริงเปล่าวะผมก็เลยมาหาบ่อน้ำภายในเกาะดูดีกว่าเพราะว่าจุดนี้แหละครับน่าจะเป็นที่ดูเหมือนจะภายในเกาะสุดแล้วเอาตกดูสักพักหนึ่งก็มีไก่ตัวไหนโผล่มาให้ผมเห็นเลยสักตัว ก็เลยขยับออกมาหน่อยเห็นนักประดาน้ำยืนอยู่เพราะว่าไปตกข้างเฮียแกดีกว่า เออแล้วดูเหมือนการย้ายของผมจะได้ผล ผมเห็นมาตั้งแต่ไกลว่ามีไก่อยู่ใต้น้ำแต่น่าเสียดายที่ตัวนี้มันเป็นไก่เอ่อเอ่อจะบอกว่าเป็นไก่พุ่มไม้ก็คงจะไม่ผิดใช่แล้วผมต้องตกไก่ทุกตัวที่มี และต่อจากนั้นผมคงใช้เวลาอีกเยอะในการตกไก่ไอ้ว่าตัดภาพไปเลยก็แล้วกัน ตัดภาพมาแบบไวๆเหมือนรายการทีวีอยู่ดีๆผมก็มีไก่ครบทุกตัว แม่มีไก่โคตรเยอะเลยครับพูดจริง อย่างแรกเลยคือผมเอาให้หนูนี่ดูว่าผมได้ไก่มาแล้วตัวหนึ่งอ่าจะว่าตัวไหนดีล่ะมันบอกว่าไก่ตัวไหนก็ได้อะถึงจะบอกว่าตัวไหนก็ได้แต่ผมก็เลือกอยู่นานเอาว่าเอาไก่ย่อยๆนี่ไปก็แล้วกัน และต่อมาไอ้หนูที่นั่งจ้ำเบ้าอยู่นี่มันต้องการให้ผมมอบไก่ให้ใครก็ได้สามตัวผมคิดกับตัวเองในใจผมจะไปหามอบให้ใครฟะและในไม่ช้าไม่นานผมเห็นคนอยู่ในใกล้ๆพอดี ผมไม่ชักช้ารีรอรีบยื่นไก่ให้ไอ้หนูนี่มันก็รับแบบหน้าตาเฉยเดี๋ยวนี่เขารับของกันง่ายขนาดนี้เชียวเหรอเอาเป็นว่าถ้าไอ้หนูนี่มันเอาผมก็ให้ครับแล้วเมื่อให้เสร็จผมกลับมาหาไอ้หนูนั่งจำเป้านี่อีกครั้งหนึ่งมันบอกว่ามันต้องเอาไก่ตัวไหนก็ได้ให้ไปรับชัยนี่ผมก็ใช้เวลาเลือกอยู่สักพักหนึ่งอยู่ว่าว่าจะเอาไก่ตัวไหนไปใช้นี่ดีวะปรากฏว่าผมก็เอาไอ้ไก่โพไซดอนนี่ครับโอ้อยากเห็นว่าร่าง shiny มันจะเป็นยังไงวะใช่เขากำลังกลับมาเจอสาวน้อยนักรีนี่อีกครั้งดูเหมือนน้องเขาจะไม่ได้เจอผมนานลอกคูรีดคุณเนื้อเงินผมไปซะเยอะเลยเฮ้ยอีหนูถึงผมจะมีเงินเก้าร้อยกว่าล้านแต่ก็ไม่ได้หาง่ายๆเลยอีหนูแม่มาหลอกเอาผมมาเหียสองพัน สี่พัน ห้าพันเงี้ยซึ่งก็ใช้เวลาอยู่นานจนกระทั่งมันติด shiny ส่วนหน้าตามันกลายเป็นเด็กเกรียนติดเกมเฉยแหมย่อยจากไก่โพไซดอนกูกลายเป็นไก่ติดเกมเนี่ยนะเอามาให้หนูที่กำลังนั่งจำเบ้าอยู่ข้างนี้มาส่งผมไปรับภารกิจคนที่เกาะเมเปิลสิบสองคนส่วนนี่เรือใหม่อะตอนแรกผมหวังว่าผมจะได้เรือไก่ที่ไหนได้มันได้เรือโถขี้เออเออไม่ใช่ครับโถใส่แกงกะหรี่เรืออะไรสักอย่างโทษทีขับเรือไปที่เกาะเมเปิลผมเริ่มต้นในการรับ quest ของนักประดาน้ำทันทีส่วนสิ่งที่มันให้ผมทำก็ง่ายๆมันให้ผมไปตกปลาที่มันต้องการอย่างแรกมาให้ผมไปตกปลากระเบนที่เกาะลอลิสเบย์จะว่าไปที่เกาะนี้ไม่ได้ปลากระเบนด้วยเหรอให้ผมไปคุ้นหน้าคุ้นตาเลยว่ะซึ่งตกใช้เวลาไม่นานก็ได้มาแล้วครับเมื่อตกได้ปุ๊บก็เอามาส่งให้มันแถมมันพอจะต้องการไก่อีกผมเข้าใจแล้วล่ะครับว่าทำไมเขาบอกว่าให้ตกไก่ไว้ให้ครบทุกตัวเอาไก่ปะการังส่งให้มันพร้อมกับไปรับ quest ของพอ เอ็น พี ซี ตัวต่อไปทันทีใช่ซึ่งผมต้องทำอย่างเงี้ยให้ครบทุกตัวในเกาะครับต่อมาผมรับ quest กับ เอ็น พี ซี กัปตันครั้งนี้มาได้ผมหาตกปลาทองกัปตันซึ่งผมก็จำได้หลังๆว่าอยู่ที่บ่อน้ำนี่แหละพอจำได้ว่าบ่อน้ำตรงนี้ที่ผมเคยเล่นมันมีปลาทองอยู่อ่ะอ่ะแล้วก็ตกกันยาวไปครับในไม่นานก็ได้มาแล้วครับอ้าวมาส่งให้กัปตันอีกครั้งและกัปตันเขาต้องการไก่โจรสลัดครับน่าจะเอาไปเป็นลูกเรือไม่ก็เอาไปกินนะแล้วทุกอย่างก็จะวนๆครับต่อมาไปรับ quest ที่ เอ็น พี ซี ตัวต่อไปใช่ครั้งนี้เป็นนักสำรวจส่วนไอ้โทเทมที่ขายอยู่ข้างๆนี่ มีเดียวจะใช้เปล่าวะผมหวังว่ามันคงไม่ใช้อะนะถ้าใช้มันคงยุ่งยากกว่านี้มากแน่ๆโอเคไปตกปลากันเลยครับครั้งนี้ไม่ได้ผมตามหาปลาอะไรสักอย่างเป็นเหมือนปลาปากแหลมซึ่งตกได้จากที่บ่อภูเขาไฟเท่านั้นเอาล่ะผมว่างานนี้ไม่ง่ายแน่ๆมาใช้เบ็ดดาวตกสุดที่รักของผมตกไม่ได้ด้วยเวทเอ้ยดูเหมือนมันจะต้องใช้เบ็ดลาวาตกเท่านั้นครับเราใช้เบ็ด volcano ตกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนร้อนร้อนทำไมตกอยู่ดีลาวามาขึ้นมาโดนผมฟะเนี่ยเอาล่ะแถมไอ้เบ็ดเวนี่ใช้ยากซะด้วยไงผมว่างานนี้คงจบไม่สวยเท่าไหร่แล้วพูดจริงแต่ในไม่ช้าไม่นานครับผมตกไปตัวที่สองเอ้าไอ้หนูนี่เด้งเข้าเบ็ดผมเฉย ที่ว่าโชคดีที่ผมไม่ได้ตกไอ้บ่อลาวานี่นะเพราะผมไม่ค่อยอยากตกไอ้บ่อนี้สักเท่าไหร่เลยครับเบ็ดอะไรแม่งก็ใช้ตกไม่ได้ต้องใช้เบ็ดของมันเท่านั้นจึงมาชักช้ารีรอกลับมาหาไอ้หนูนักสำรวจนี่อีกครั้งพร้อมเอาไก่ลาวาส่งให้มันด้วยต่อมาผมไปหาช่างตีเบ็ดเออพูดชื่อแล้วฟังดูแปลกๆแฮะมันบอกว่าต้องการฉลามหัวค้อนเอ๊ ผมมีเปล่าวะทำไมผมคุณว่าผมมีอยู่ในกระเป๋าผมค้นหาในกระเป๋าตัวเองดูปรากฏว่าเอ้าผมมีเฉยแต่ผมกดใจไว้ด้วยดิตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นปลาในอควาเรียมของผมแน่ๆแต่เมื่อลองดูในอควาเรียมแล้วก็ตัดใจได้เพราะปลานี่มันไม่อยู่ในอควาเรียมผมครับจึงเอาไปส่งให้ลุงแกทันทีเพราะไก่ที่แกอยากได้เอ่อไก่เขียวๆผมไม่รู้คือไก่อะไรครับแต่แกอยากได้ไก่เขียวๆอ่ะจึงเอาไก่ส่งให้เฮียแกไปพอมารับ quest กับ เอ็น พี ซี ตัวต่อไปทันทีต่อมาเป็น เอ็น พี ซี ชื่อซันเบอรี่ครับผมเลยขอน้ำแมวพี่แกไปหนึ่งแก้วแต่พี่แกบอกว่าไม่ได้ต้องไปหาปลาทาทารุกะปลาอะไรฟะนั่นน่ะชื่อแม่ไม่คุ้นเลยครับผมเลยไปหาดูใน YouTube นิดหน่อยแล้วปรากฏว่าไอ้ปลานี่มันคือเต่าที่ผมเคยตกได้ที่เกาะซันสโตนแต่เมื่อได้มาเกาะซันสโตนแล้วซื้อเหยื่อกันหน่อยดีกว่าผมก็เอากล่องเหยื่อเปิดเลยแบบเบิ่มๆแต่ต่อจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติการการตกเต่าทันทีใช่เลยไม่ว่าคุณจะได้เบ็ดใหม่เบ็ดดีมาแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องมาตายหลังให้ไอ้เบ็ดดาวตกนี่อยู่ดีนั่นแหละมันได้มีเบ็ดไหนตกปลาได้ง่ายให้ดีกว่านี้แล้วครับพูดจริงและทุกอย่างก็วนๆอยู่อย่างนั้นซ้ำๆเรื่อยๆตกได้เอาไปส่งเอาส่งไก่ให้แล้วก็รับ quest ใหม่ใช่ผมจะไม่ค่อยเล่ามาเล่าเลยนะครับเพราะว่าการทำ เอ็น พี ซี พวกนี้มันก็ทำคล้ายๆกันแหละแค่เปลี่ยนปลาที่ตกเฉยๆเพราะว่าต่อให้ผมเราไปพวกคุณก็เอาไปตกตามกันไม่ได้อยู่ดีอะทำไมล่ะครับเพราะว่าผมจะลงคลิปนี้อีเวนต์มาหมดไปนานแล้วยังไงล่ะแต่ครั้งนี้แปลกหน่อยครับครั้งนี้มาได้ผมมาตกปลาที่เกาะแรกแต่ผมตกอยู่นะปรากฏผมไม่ได้เลยผมตกไปสองสามชั่วโมงอะแต่ผมไม่ได้ปลาที่มันต้องการเลยครับผมก็ได้ไปดูใน YouTube ปรากฏว่ามันให้ตกเกาะแรกจริงแต่จุดที่มันให้ตกคือมันอยู่ที่เกาะขายของตรงนี้ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตรงนี้มันจะมีปลาให้ตกด้วยแม่ผมเสียเวลามาตั้งนานเลยครับตกไปก็ไม่ได้เอาละเอาละแก้เขินด้วยการมาเริ่มตกกันใหม่และนี่ครับก็คือปลาที่ผมเสียเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงในการตกมันมองไกลๆมาอาจจะเหมือนปลาสบะย่างที่ขายทำตลาดนะแต่มองใกล้ๆมันก็คือปลาสบะที่เป็นลายเปียโนเฉยๆครับอ่ะเอาไปส่งมันกันเลยครับพอต่อมามาให้ตกปลาที่เกาะ Ancient Island ผมไม่อยากคิดว่าเกาะนี้มันจะมีปลาให้เราตกด้วยผมเลยมาตอนนั้นก็เพิ่งรู้นะเนี่ยเฮ้แต่ตกไปตกมาอย่าบอกว่าตัวเดียวผมได้เลยอะแต่ผมก็ดีใจได้ไม่นานเมื่อตกขึ้นมามันไม่ใช่มาแค่หน้าตาเหมือนกันเฉยๆแต่มันไม่ใช่ปลาที่เราต้องการเพราะฉะนั้นก็ตกกันต่อไปครับนี่ต่างหากปลาที่เราต้องการโว้มันได้ปลาที่หน้าตาเท่ชะมัดมันหน้าตาเหมือนโปเกมอนในตำนานอะไรสักตัวที่ผมเคยดูเลยครับใครจำชื่อได้คอมเมนต์มากันได้มันเป็นหน้าตาประมาณเนี้ยแหละแค่ไม่มีครีบเขียวๆอะไรลุงลังแบบนี้เฉยๆต่อมาทำ quest ตกปลาที่บ่อน้ำแข็งและปัญหาเดิมก็เกิดใช่ผมไม่ได้ปลาที่ผมต้องการเพราะผมตกผิดที่อีกแล้วจริงๆมันคือต้องมาตกบ่อน้ำข้างบนเกาะนี้ครับผมก็เลยต้องเดินได้ตามหาที่ปีนที่ไปเพื่อให้ขึ้นไปบนเกาะผมปีนไปอยู่นานไม่เห็นมีวี่แววผมจะขึ้นได้เลยฟะแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยผมก็มีไม้กวาดบินได้นี่หว่าผมจะเดินให้เสียเวลาทำไมแน่โง่เองครับจริงๆไอ้ไม้กวาดนี้มันเป็นอะไรที่ดีโคตรเลยแต่เสียเดียวคือมันบินช้าไปหน่อยแค่นั้นเองแถมไม่พอยังพาสาวซ้อนไม่ได้ด้วยครั้งนี้มันคือปอบหน้าตาแปลกๆร้องไห้ ไม่ต้องร้องน้องพี่นี่จะร้องเลยเนี่ยตกหามึงสองสามชั่วโมงเนี่ยกว่าจะได้เดี๋ยวอีเวนต์มันก็จะหมดแล้วนะอีหนูด้วยความว่องไวรีบเอาปลากลับมาส่งทันทีหลังๆดูมันจะผมจะทำ quest เยอะไปบอกตามตรงผมสับสนครับว่าผมทำตัวไหนไปแล้วบ้างตัวไหนผมยังไม่ทำคือมันต้องให้ผมทำตั้งสิบสองตัวมันก็มีงงๆกันบ้างบางครั้งก็มีแวะมาพักใจในเรือเล็กๆเพราะบางทีการล่องเรือใหญ่ก็ทำให้เราเวียนหัวแฮชแท็กคำเดียวล้านความหมายแค่จะตีความยังไงก็แล้วแต่เพราะกูพูดมั่วทำเสียงให้ดูคมๆไปงั้นแหละครับจริงๆมันไม่ใช่คำคมหรอกผมพูดมั่วๆตัดภาพมาทีดูเหมือนผมจะทำ quest ครบทุกตัวเดินมาหาไอ้หนุ่มนี่อีกครั้งแต่มันก็ไล่ผมกลับไปทำใหม่เพราะมันบอกว่าผมยังทำไม่ครบไอ้ผมก็ฮะอะไรนะเพราะผมก็ทำครบแล้วนะเดินดูในเกาะดีแล้วผมยังทำไม่ครบอีกเลยผมจะกลับไปที่เกาะเมเปิลอีกรอบครั้งนี้ขี่ไม้กวาดหาดูเลยครับผมยังไม่ได้ทำ quest ใครปรากฏว่าผมยังไม่ได้ทำ quest ของไอ้หนูนี่ไม่ได้แอบอยู่ข้างบนตรงนี้เวนเอ้ยเอ้ยมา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 ผมเบื่อจังเลย quest ทำ เอ็น พี ซี เยอะแบบนี้เนี่ยครั้งหน้าขอไม่เอาแล้วนะครั้งนี้มันให้ผมมาตกปลาในถ้ำ enchant ครับผมก็งงว่าถ้ำนี้มีปลาอะไรพิเศษด้วยเด้อแต่ตกได้ไม่นานก็ได้ปลาที่มันต้องการมาแล้วบินกลับมาอีกครั้งเพราะว่า quest มันส่งให้มันแล้วกลับไปเกาะแรกค่ะไอ้หนูที่กำลังนั่งจำเบ้าอยู่จนกระทั่งในสุดผมก็ผ่านภารกิจแล้วแต่ยังนะยังไม่จบครับนอกจากทำ เอ็น พี ซี ครบสิบสองตัวแล้วไอ้หนูนี่ยังเรื่องมากไม่ให้เราไปตกไก่ให้ติดสถานะอะไรสักอย่างอ่ะซึ่งวิธีการตกให้ได้มันต้องใช้ให้ได้จากกล่องใหม่ครับผมไม่ชักชาลีหรอกผมก็ว่าอยู่ว่า เอ็น พี ซี มันให้กล่องผมมาอะไรเยอะแยะเวลาทำ quest เสร็จที่ไหนได้มันต้องใช้กันนี่เองผมจะเปิดกล่องเหยื่อออกมาทันทีส่วนเหยื่อที่มันให้ผมใช้ก็คือเหยื่อแตงกวามันจะให้ปลาของเรามีโอกาสติดสถานะเกรวี่และผมขี่เรือกลับมาที่เกาะเมเปิลอีกครั้งพร้อมปฏิบัติการการตกไก่ก็ได้เริ่มซึ่งจะว่าไปมันก็แบงติดตกง่ายๆนะมันก็ใช้โอกาสสักพักหนึ่งเลยแหละครับแค่ไก่ก็ว่าหายากแล้วต้องหาไก่ให้ติดเกรวี่อีกผมใช้เวลาในการตกอยู่สักพักใหญ่ๆใช่ซึ่งตัวช่วยที่ขาดไม่ได้เปิดสถานะออโรราพร้อมเริ่มปฏิบัติการการตกทันทีและพอตกได้ครบตามที่มันต้องการก็เอามาส่งมันอีกรอบหนึ่งพอต่อจากนั้นก็ได้มาแล้วมองไกลๆเหมือนช่อดอกไม้ครับแต่พอซูมเข้าไปใกล้ๆมันไม่ใช่นี่มันคือกระถางต้นไม้ชัดๆข้างในนั้นเต็มไปด้วยผลไม้นานาชนิดมากมายส่วนความสามารถของมันน่ะเหรอมันคล้ายๆไอ้เบ็ดฟักทองที่ผมเคยมีเลยคือตกตกไปมันจะหยิบผลไม้ลงมาบึ้มใส่ปลาของเรามันก็เป็นประมาณนั้นแหละครับเบ็ดฟรีผมว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกันหมดเอาจริงมันก็ดีใช้ได้อยู่ถึงคุณจะดูคลิปนี้แล้วอยากไปทำตามเนี่ยมันก็ทำตามไม่ได้แล้วแหละครับเพราะบอกตามตรงว่าใช่คลิปดองไม่ได้เมื่อไหนๆก็ไหนๆแล้วอีกแป๊บหนึ่งเกมมันก็จะอัปเดตใหม่ซึ่งผมไปดูมามันน่าจะเป็นอัปเดตเอเลี่ยนครับไอ้ว่าเดี๋ยวผมรอทำเบ็ดใหม่ด้วยเลยก็แล้วกันงั้นเดี๋ยวว่าตัดภาพมาอีกทีตอนอัปเดตใหม่เลยก็แล้วกันนะและตัดภาพมาตอนนี้เกมก็อัปเดตใหม่เรียบร้อยอัปเดตนี้คืออัปเดตเอเลี่ยนจริงๆอย่างนี้เขา spoil ไว้ผมต้องขับเรือมาที่เกาะรอลิสเบย์มันจะมี ยู เอฟ โอ ที่ตกอยู่ตอนนั้นจะมีเอเลี่ยนผมไม่ชักช้าลีรอรีบถ่ายคลิปลงทันทีเอเลี่ยนครับเอเลี่ยนของจริงเลยมาดูไม่ได้โม้อย่าหาว่าตัดต่อผมถามคนตัดต่อมาแล้วแต่ไอ้หนูนี่มันพูดปีปีปาปาไปเพียปาผมฟังไม่รู้เรื่องผมก็เลยต้องไปหาด็อกเตอร์ให้ทำเครื่องแปลภาษาให้ผมหน่อยแต่ด็อกเตอร์เฮียแกก็ยังไม่เชื่อผมเฮียแกบอกว่าจะมีเอเลี่ยนจริงๆได้ไงผมก็เลยเปิดคลิปที่ผมถ่ายไว้ให้ดู เจ๊แกก็บอกกับผมว่าตัดต่อผมบอกเคลียร์กันไปไม่รอดไม่ได้ตัดต่อครับผมไปถามคนตัดต่อมาแล้วเคลียร์แกก็บอกผมว่าเออเชื่อก็ได้เชื่อก็ได้เดี๋ยวด็อกเตอร์แกจะประดิษฐ์เครื่องแปลภาษาให้ผมแต่อย่างอื่นก่อนได้เฮียแกจะให้ผมพิสูจน์อะไรนิดหน่อยโดยการให้ผมไปตกปลาที่ติดสถานะกีบัสหรือว่าสถานะเอเลี่ยนที่มาใหม่ส่วนวิธีการตกครั้งนี้ก็อาจจะแปลกๆหน่อยปกติเราต้องใช้เบ็ดใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ถ้าเปิดเรดาร์ปลาแล้วก็จะเห็นเลยครับว่าตกตรงไหนมันจะสถานะกรีบัสอ่ะและก็ตกกันยาวไปครับเพื่อไปพิสูจน์ให้ด็อกเตอร์เห็นว่ามีเอเลี่ยนจริงๆและตัดภาพมาผมตกนานอยู่ครับคงจะได้สถานะเวนี่อ่ะบอกตามตรงว่ามันก็ไม่ได้ติดง่ายๆนะเมื่อได้มาแล้วผมต้องไปพิสูจน์ให้ด็อกเตอร์เห็นแต่ในระหว่างทางก่อนเดียวที่เป็นเรืออะไรเรือหมีเหรอโอ้มันน่ารักโคตรเลยหาจากไหนอ่ะผมอยากได้บ้างอ่ะทางเรื่องนั้นไปกลับมาหาด็อกเตอร์อีกครั้งพอมาพิสูจน์ให้ด็อกเตอร์เห็นว่าผมมีปลาเอเลี่ยนแล้วนะด็อกเตอร์เขาก็บอกเออเออเชื่อแล้วเชื่อแล้วเขาก็บอกให้ผมไปหาอุปกรณ์สามอย่าง translator หน้าจอแล้วก็แผงวงจรจากแรกคงต้องหา translator ก่อนครับซึ่งมันอยู่ที่เกาะลอริสเมเนี่ยแหละซึ่งการตกครั้งนี้ผมต้องใช้เบ็ดที่รักน้อยที่สุดจานผมเลยหยิบเบ็ดกระดูกของผมออกมานี่แหละเบ็ดสำหรับการตกขยะเลยแถมไม่พอใส่เหยื่อขยะเข้าไปด้วยแต่เมื่อเวงเบ็ดออกไปความชิบหายก็ได้กลับมาอีกครั้งเวนเอ้ยผมลืมไปเลยว่าไอ้เบ็ดนี่แทงตกมันแค่เนี้ยและไม่พอมันดิ้นไปดิ้นมาด้วยไอ้ว่าถ้าผมตกใน translator เมื่อไหร่ผมคงต้องเพ่งเล็งเพ่งใจแล้วล่ะส่วนอันไหนที่ไม่ใช่ผมจะปล่อยให้มันหลุดไปเลยก็แล้วกันเพราะถ้าเสียเวลามานั่งตกด้วยไอ้เบ็ดนี่ผมคงเป็นโรคประสาทตายก่อนแน่นอนมันตกยากโคตรเลยนะคุณเอ้ยแล้วมาตัดภาพมาก็ได้มาแล้วครับ translator ที่ตามหาเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้คุณไม่ได้เห็นว่าผมใช่ไหมผมเห็น ยู เอฟ โอ ขี่ผ่านไปด้วยอย่าบอกนะว่าอัปเดตที่มันมีเรือ ยู เอฟ โอ ด้วยอ่ะต่อมามาชักชาลีรอขับเรือออกมาที่กลางทะเลพอชิ้นต่อไปมันคือหน้าจอที่ผมตกได้ที่กลางทะเลเท่านั้นผมก็งงๆนิดหน่อยว่าหน้าจอหอยอะไรมาอยู่กลางทะเลฟะแล้วก็ตกกันต่อยาวไปครับชิ้นไหนไม่ใช่ก็ปล่อยทิ้งไปก็เหมือนกับคนที่ไม่ใช่อะถ้ามันไม่ใช่ก็ปล่อยทิ้งไปก็แค่นั้นครับแล้วผมใช้เวลาอยู่นานเลยทำไมมันหายากหาเย็นขนาดนั้นฟะผมตกได้แต่ไอ้ล้อรถยนต์เนี่ยจนผมเริ่มหมั่นไส้ผมตกไอ้ล้อรถยนต์นี่แม่มขึ้นมาเลยก็แล้วกันชิมันหายากอยู่นะเนี่ยไอ้หน้าจอเว้ยนี่เนี่ยแล้วตัดภาพมาอีกทีดูผมจะได้หน้าจอนี่มาแล้วครับแต่ดูเหมือนไอ้เบนนี่มันจะล้อเล่เกินไปผมปล่อยมันหลุดไปคามือเวนเฮ้ยผมนี่แค้นใจก็ทนไม่ไหวจะรีบขับเรือออกมาไปที่เกาะ enchant ทันทีลงเหมืองไปอย่างไวไม่ส่งไอ้ลุนหืนที่อยู่หน้าประตูเดินมาพร้อมจะจับเบ็ดกระดูกมา enchant ผมต้องการหา enchant เฮอร์คิวลีนครับถึงเอ็กซอรีลิกผมจะมีน้อยแต่ผมก็มีความหวังผมจะได้สิ่งที่ผมต้องการผม enchant ไปจนหมดปรากฏว่าผมไม่ได้ผมได้อะไรมาก็ไม่รู้มันทำให้ปลานิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ผมตกปลาเร็วขึ้นแต่ผมลองดูมันก็ยังไม่ตอบโจทย์ผมอยู่ดีต่อให้ปลามันจะนิ่งแค่ไหนแต่ล้อเล่นขนาดนี้มันก็ตกไม่ไหวหรอกแต่ผมก็ยังไม่ย่อท้อกลับมาที่เกาะแรกมาที่ราคากลางทะเลรายวันซื้อหิน อี เอ็กซ์ กลับไปอย่างไวผมเลยกลับไป enchant ใหม่แต่ผมก็ยังไม่ได้อยู่ดี แล้วผมก็ไปลองดูในวิกิว่าหิน enchant ปกติมันมีอันใดที่ทำให้ผมตกปลาง่ายขึ้นเปล่าวะปรากฏว่ามี control ครับคือผมทำให้เราตกปลาเราใหญ่ขึ้นถึงจะไม่ใหญ่เท่าเฮอร์คิวลีแต่มันก็ใหญ่ขึ้นอยู่เชื่อว่าชักช้ารีรอรีบ enchant เลยอย่างไวผมใช้เวลา enchant อยู่นานและคุณรู้ไหมอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อ enchant หินธรรมดาถึงโอกาสแต่ละอันมันจะเท่ากันแต่มันจะไม่เคยออกสิ่งให้เราต้องการหรอกครับมันจะออกแต่อะไรไม่รู้อ่ะมันจะไม่เคยออกหรอกสิ่งที่เราต้องการอะพูดจริงผมสู้ไปไปสิบยี่สิบรอบจนผมเริ่มท้อผมได้ steady มาผมก็เลยลองเอามาดูกันมาผมเห็นมันบอกว่าเพิ่ม control ด้วยปรากฏว่ามันก็เพิ่มหลอดให้ผมจริงครับแต่เพิ่มมาแค่นิดเดียวไอ้เวรเอ้ยก็เลยกลับไปสู่หากันต่อซึ่งก็ใช้เวลาต่ออีกนานกับหิน enchant ไปมากกว่ายี่สิบก้อนจนกระทั่งในที่สุดผมก็ได้มาแล้วโว้แทงตกปลามันใหญ่ขึ้นเยอะจริงอย่างนี้สิค่อยดูดีขึ้นมาหน่อยถึงมันจะไม่ได้ใหญ่มากอะไรขนาดนั้นแต่แค่นี้มันทำให้ผมตกง่ายขึ้นเยอะแล้วครับแล้วก็ตกหาหน้าจอกันต่อยาวไปหลังจากพลาดไปครั้งที่แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วครับก็คือหน้าจอแบบจริงๆอ่ะต่อมาต้องหาแผงวงจรเป็นชิ้นต่อไปซึ่งผมก็ต้องขับเรือไปที่เกาะซันสโตนพร้อมเริ่มตกหาแผงวงจรทันทีแต่ดูเหมือนโชคชะตาจะเข้าข้างผมผมเหวี่ยงเบ็ดไปครั้งเดียวแผงวงจรก็ติดเบ็ดผมแล้วแล้วก็ได้มาแล้วแผงวงจรที่ผมต้องการต่อจากนั้นก็กลับไปหาด็อกเตอร์อีกครั้งที่แท่นขุดเจาะกลางทะเลเอาชิ้นส่วนไปให้ด็อกเตอร์ต่อแล้วเฮียแกก็จะประกอบชิ้นส่วนให้เราได้เป็นเครื่องแปลภาษาขับเรือกลับไปหาเอเลี่ยนพร้อมกับครั้งนี้ผมก็คุยกับมันรู้เรื่องแล้วหลังจากที่ผมคุยกับมันรู้เรื่องสิ่งที่มันต้องการจากผมเคยผมไปหาปลาที่สถานะกิรัสมาสิบห้าตัวฮะอะไรนะแค่เนี้ยที่ทำว่าวาดรูปก็ได้เวนไม่ต้องไปทำเครื่องแปลภาษาเออนั่นคือเสียงกระจายของผมเองครับผมก็อุตส่าห์เสียเวลาตั้งนานไปตกหาชิ้นส่วนเครื่องแปลภาษาให้มึงเนี่ยมึงต้องการแค่นี้เนี่ยนะถึงจะบอกว่าแค่นี้แต่ไอ้ปลาเวนเนี่ยมันก็ตกหายากอยู่นะครับแล้วผมก็ไปดูคลิปฝรั่งมาเขาก็มีสูตรแนะนำผมอยู่คือเราจะให้เอาเบ็ดของเราไปหาสถานะที่มันชื่อว่า mutate ซึ่งผมก็เลือกเบ็ดในกระเป๋าหลายๆเบ็ดที่ผมชอบใช้มันก็มีสถานะดีๆอยู่แล้วอ่ะผมก็เลยหยิบเบ็ดดาบคาตานะนี่มาก็แล้วกันเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้มันอยู่ดีต่อจากนั้นก็ไปหาที่รีแล้วก็รีให้ได้สถานะชื่อว่า mutate ว่าได้มาปุ๊บเขาบอกว่าจะตกได้ไปที่สถานะคีบัสนี่ง่ายขึ้นซึ่งเมื่อเหวี่ยงเบ็ดไปแค่สี่ห้าครั้งผมก็ได้มาแล้วเฮ้ยมันง่ายขึ้นจริงนี่หวะเอออย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับพอจากชาลีรอปฏิบัติการการตกก็ได้เริ่มแบบว่องไวตัดภาพมาอีกทีใช้เวลาไม่นานนะผมตกได้สิบห้าตัวตามที่มันต้องการและต่อจากนั้นผมก็เอาไปส่งมันอย่างไวซึ่งก็แค่เนี้ยผมได้เบ็ดมาแล้วเหรอมันง่ายโคตรเลยส่วนเบ็ดที่ผมได้มามันคือเบ็ดดาวเอเลี่ยนโว้โคตรเท่ให้มันเท่ในขนาดนี้มันเท่กว่าไอเบ็ดดาบไก่ตุรกีของผมเยอะเลยครับพูดจริงซึ่งเวลาตกแท่งมันจะเขียวๆเป็นปลาๆอย่างนี้ด้วยแถมไม่พอยังมีเลเซอร์ยิงมาจากบนฟ้าอีกโว้ของโคตรดีมันดีกว่าไอเบ็ดขาไก่นั่นของผมเยอะโอ้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ยังไม่ได้ทำครับผมแนะนำให้รีบไปทำเลยแต่ไม่พอสิ่งที่ผมได้มาอีกอย่างก็คือเรือครับมันคือเรือ ยู เโอ ที่โคตรเท่แถมบินได้ด้วย ซึ่งขนาดไม่พอมันจะเคลื่อนที่ได้เร็วอีกนี่มันไม้กวาดแม่มดขั้นอัปเกรดชัดๆโว้วอันนี้สิค่อยน่าใช้ขึ้นมาหน่อย แล้วเมื่อเอาไอ้ดาวเวดี้กับ ยู เอฟ โอ มาใช้ด้วยกันผมบอกเลยว่าเท่โคตรอ่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ผมแนะนำให้รีบไปทำเลยครับพูดจริงจนกระทั่งและนั่นก็เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Fisch อี พี นี้ใช่เดี๋ยวนี้ Fisch มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้วนะแต่ว่าถ้ามีอัปเดตมาใหม่ผมจะมาเล่นให้ดูก่อนแล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับ bye.